พวงมาลาสีเขียวปรากฏอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางจิราพร อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญพวงมาลาของพลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรภัทรโสภา นายทหารราชองครักษ์พิเศษใน เก้าศูนย์สี่ ประจำพระตำหนักวชิรภัทรโสภาค ไปวางที่หน้าหีบศพนายสนธยาสิทธิสมบูรณ์ ผู้เป็นบิดาของพันโทหญิงรัตยาสิทธิสมบูรณ์ หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนราชการพระตำหนักวชิรภัทรโสภาค ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดท่าพุทธ ตำบลนาเหลง อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณหญิงเบล หรือพลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรภัทรโสภา เกิดวันพุธสีเขียว พวงมาลาของคุณหญิงเบลก็จะเป็นพื้นสีเขียว ส่วนประกอบในพิธีก็จะมีแต่สีเขียว ทุกอย่างก็จะเน้นเป็นสีเขียว รู้สึกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บิดามารดาของเจ้าหน้าที่ในหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนราชการพระตำหนักวชิรภัทรโสภาค ซึ่งอยู่ในพระตำหนักของคุณหญิงเบล ก็จะไม่มีพวงมาลาของท่านอื่น ก็จะมีแต่พวงมาลาของคุณหญิงเบล